เรื่องเล่าจากแม่น้ำโขงที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ เป็นเรื่องราวที่ซ่อนบทเรียนสำคัญเอาไว้ เกี่ยวกับพลังของความเชื่อ แล้วก็ความเย่อหยิ่งที่มันเกือบจะนำไปสู่หายนะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาลองฟังไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ เรื่องมันเริ่มจากคำพูดนี้เลยครับ เป็นคำเตือนจากเพื่อนสนิทของตัวเอกที่ชื่อจ่อย เพื่อนเขาชื่อบักกล้อง พยายามห้ามเพื่อนรักสุดๆเลยนะ เพราะมันมีอันตรายที่มองไม่เห็นรออยู่ คำพูดนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยว่า เดี๋ยวต้องมีเรื่องน่ากลัวๆเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ตามสเต็ปเลยเขาไม่ฟังครับ แค่ประโยคสั้นๆว่า แต่เขาไม่ฟังเนี่ย โอ้โห บรรยากาศมันตึงขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วมันก็ดึงเราให้จมลงไปในเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจะพาตัวเองไปเจอกับเรื่องร้ายๆ เพราะความมั่นใจในตัวเองเกินเบอร์นี่แหละครับ เอาละครับ เรามาเข้าสู่ส่วนแรกของเรื่องกันเลยดีกว่าคำเตือนของวังน้ำวน ฉากหลังของเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ในช่วงเวลาที่แบบโพล้เพล้พอดีเลย บรรยากาศมันดูเหมือนจะสงบสงบสวยๆนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันซ่อนความลึกลับกับอันตรายที่เราคาดไม่ถึงเอาไว้ ทีนี้เรามาดูตัวละครหลักสองคนกันหน่อย คือมันต่างกันสุดขั้วเลยครับ จ่อยเนี่ย โอ้โห เป็นตัวแทนของวัยรุ่นเลือดร้อนเลย มั่นใจในตัวเองแบบเต็มร้อยเกินร้อยไปด้วยซ้ำ ในขณะที่เพื่อนซี้อย่างก้องเนี่ย จะเป็นคนที่รอบคอบกว่าเยอะเลยครับ เคารพคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่า ไอ้ทัศนคติที่มันต่างกันคนละขั้วแบบนี้แหละ ที่จะพาแต่ละคนไปเจอกับชะตากรรมที่ไม่เหมือนกัน แล้วเนี่ยแหละครับคำพูดที่บ่งบอกความประมาทของจอยแบบเต็มๆเลย คือเขาปัดทุกคำเตือนทิ้งหมดเลยนะ ด้วยความที่มั่นใจว่าตัวเองนี่แหละคือเจ้าถิ่น คุ้นเคยกับแม่น้ำโขงดีจะไปกลัวอะไรกับอีแค่น้ำวน ซึ่งก็นั่นแหละครับ ความคิดแบบนี้แหละที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายๆทั้งหมด แล้วก็มาถึงจุดที่พีคที่สุดของเรื่องเลยครับ เมื่อความมั่นใจมันกลายเป็นความหวาดผวา จอยตัดสินใจแล้วครับ ไม่ฟังใครทั้งนั้น ท้าทายทุกคำเตือน แล้วก็กระโจนลงไปในวังน้ำวนนั่นเลย หลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาตามมาดูกันครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แค่พริบตาเดียวจริง ๆ คือพอจอยกระโดดลงไปปุ๊บผ่านไปแค่ 15 วินาทีเท่านั้นเอง เขาก็รู้สึกถึงความเย็นที่มันผิดปกติ มันเย็นจนเข้ากระดูกเลย อีก 15 วินาทีต่อมา มีมือเย็นๆ ลื่นๆ มาคว้าข้อเท้าเขาไว้ แล้วพอครบ 45 วินาที กระแสน้ำก็หมุนวนอย่างรุนแรง ขังเขาไว้ใต้น้ำเหมือนไม่มีทางรอดแล้วครับ แล้วในตอนนั้นเองครับ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายใต้น้ำเขาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงกระซิบที่มันแผ่วเบา แต่ดังขึ้นมาในหัวของเขาเลยนะ เบิกลา มาเล่นน้ำกันตี้ น้ำเย็นดีไดโอ้โห เป็นเสียงเรียกที่มันเหมือนจะชวนให้ไปเล่นด้วย แต่ฟังแล้วขนลุกซู่เลย มันคือเสียงเรียกของความตายนั่นเอง และสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือพรายน้ำครับ วิญญาณในตำนานที่เคยได้ยินแต่คำบอกเล่า ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นร่างขาวๆซีดๆเลือนลาง ผมยาวๆพันกันเหมือนสาหร่าย แล้วก็ดวงตาสีแดงก่ำที่มันกลวงโบ๋กำลังจ้องมาที่เขา พร้อมกับแรงที่ดึงให้จมลงไปลึกขึ้น ลึกขึ้น คือจากภัยที่มองไม่เห็น ตอนนี้มันมาอยู่ตรงหน้าแล้ว น่ากลัวมาก ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายจริงๆ ครับ ก่อนที่สติจะดับวูบไป ภาพความโอหังของตัวเอง ความทะนงตน ความไม่ฟังใคร มันแวบกลับเข้ามาในหัวหมดเลยครับ เหมือนกับว่าความผิดพลาดทั้งหมดของตัวเองมันกลับมาตอกย้ำในตอนที่กำลังจะตายนี่แหละ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ อยู่ๆ ก็มีจุดพลิกผันแบบไม่น่าเชื่อ จากเรื่องสยองขวัญมันกำลังจะกลายเป็นเรื่องที่ให้บทเรียนสำคัญมากๆ เมื่อมีพระชรารูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ท่านคือหลวงปู่บุญ ผู้ที่จะมามอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้กับจ่อย คือจ่อยเนี่ยรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์เลยครับ อยู่ๆ ก็เหมือนมีแรงมหาศาลกระชากตัวเขาขึ้นมาจากน้ำ พอได้สติขึ้นมาบนฝั่ง ก็เห็นหลวงปู่บุญ พระธุดงค์ชราที่ชาวบ้านนับถือกัน ยืนอยู่ตรงนั้น และหลวงปู่นี่แหละครับ ที่จะเป็นคนไขปริศนาทั้งหมดที่จ่อยเพิ่งไปเจอมา บทเรียนแรกที่หลวงปู่สอนเลยก็คือ ท่านชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาทั้งหมดครับ นั่นก็คือคำว่า มานะ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ ความถือดี ความทะนงตนในตัวเองนั่นแหละ ไอ้เจ้ามานะนี่แหละครับ ที่มันปิดหูปิดตาจ่อยทำให้ไม่ฟังคำเตือนใครเลย แล้วก็ผลักให้ไปทำอะไรเสี่ยงๆ แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ซึ่งเอาจริงๆนะ มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะเคยเป็นกันมาบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วหลวงปู่ก็อธิบายต่อครับ เกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของพรายน้ำ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาไม่ใช่วิญญาณที่ชั่วร้ายอะไรเลยนะ แต่เป็นดวงจิตที่ยังติดอยู่กับอุปาทาน ก็คือความยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์ที่เขาเคยเจอในอดีต ณ ที่ที่เขาตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรายน้ำทำเนี่ย มันไม่ได้มาจากความแค้น แต่มันมาจากความเจ็บปวดของตัวเองล้วนๆ เลย และนี่แหละครับ คือ keyword ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย หลวงปู่ได้มอบอาวุธที่ดีที่สุดให้ นั่นก็คือ สติครับ หรือก็คือความระลึกได้ ความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่บอกว่า สตินี่แหละครับ คือเกราะชั้นดีที่สุดเลย ที่จะป้องกันเราจากอันตรายได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่เรามองเห็น หรือมองไม่เห็นก็ตาม หลังจากอธิบายหลักธรรมที่ลึกซึ้งไปแล้ว หลวงปู่ก็ได้ย่อยคำสอนทั้งหมดออกมา ให้กลายเป็นบทเรียนง่ายๆ 3 ข้อครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เขาอยากจะบอกเรา บทเรียน 3 ข้อนี้เนี่ยเขาเปรียบเหมือนเกราะ 3 ชั้นเลยครับ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราจมดิ่งลงไป ไม่ว่าจะในน้ำจริง ๆ หรือในชีวิตก็ตาม เกราะชั้นแรกก็คือต้องไม่ประมาทครับ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ ชั้นที่ 2 คือการลดทิฐิมานะ หรือลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง แล้วก็เปิดใจรับฟังคนอื่น และชั้นที่ 3 ที่สำคัญที่สุดเลย คือการเจริญสติ ใช้ความรู้ตัวนี่แหละ เป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด แล้วหลวงปู่ก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่คมคายมากๆ เลยครับ ท่านบอกว่าชีวิตที่ขาดสติ ก็ไม่ต่างอะไรกับวิญญาณที่จมน้ำตายอยู่ในวังวนแห่งวัฏสงสาร โอ้โห เป็นการสรุปที่ทรงพลังมาก คือท่านเชื่อมโยงเรื่องผีพรายน้ำ เรื่องวังน้ำวนในแม่น้ำโขง เข้ากับปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆ ว่า ไอ้วังวนที่น่ากลัวที่สุดจริง ๆ แล้ว มันก็คือวังวนของการเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏสงสารที่เราทุกคนต้องเผชิญอยู่นี่เอง ถ้าเราไม่มีสติ เราก็เหมือนจมอยู่ในนั้นตลอดไป สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เหมือนจะทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อว่า แล้ววังน้ำวนในชีวิตของเราล่ะ มันคืออะไร อะไรที่มันคอยฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า อาจจะเป็นความโกรธ ความโลภ ความหลง หรือความยึดติดกับอะไรบางอย่าง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว เครื่องมือเดียวที่จะช่วยให้เราข้ามผ่านวังวนเหล่านี้ไปได้ก็คงหนีไม่พ้นสตินั่นเองครับ